สวัสดีครับพบกับผมกรมรีวิววันนี้ผมมีสว่านไขควงกระแทกมาแนะนำนั่นก็คือ BOSCH GDR สิบแปด วี สองร้อย C นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล่อง L-box อย่างนี้นะครับผม ถ้าจับได้สองแบบนะครับจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกล่องกันเลยครับ ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยนะครับคู่มือครับผม กับโบรชัวร์ของเขาและมีตัวสว่านนะครับหนึ่งตัวมีแท่นชาร์จเป็นชาร์จเร็วนะครับหนึ่งตัวแล้วก็แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์ สองก้อนนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นคลิปล็อกนะครับสำหรับล็อกกับกางเกงใส่กับพวกกระเป๋ากางเกงนะครับผม และที่ทีเด็ดของตัวนี้ก็คือซิปเซตบลูทูธครับตัวนี้มีดีไงเจ๋งยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสว่าน BOSCH นะครับหรือว่าไขควงกระแทก GDR สิบแปด วี สองร้อย C นะครับตัวนี้เป็นขนาด สิบแปด โวลต์นะครับผม นะครับเป็น brushless motor อี ซี brushless นะครับ หรือว่ามอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับแรงบิดที่ สองร้อย นิวตันนะครับและให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ และมีอัตราการกระแทกอยู่ สี่พัน ครั้งนะครับจะมาพร้อมกับ ซิปเซตบลูทูธนะครับจะสังเกตเห็นนะฮะสามารถใส่ได้ตรงนี้นะครับผม โอเคครับซึ่งก็เขาก็มีมาแถมมาให้พร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับโอเคครับผมวิธีการใส่ซิปเซตบลูทูธนะครับ เราจะใช้เหรียญสิบนะครับหมุนเปิดตัวนี้เลยนะครับผม นี่ครับ บิดได้เลยนะครับ ตัวนี้ออกนะครับเป็นฝาปิด แล้วก็จะมีด้านในอีกตัวหนึ่งเอาออกก็คือความอย่างนี้เลยครับ โอเคครับก็จะสังเกตเห็นด้านในอย่างนี้นะครับ นะครับ ต่อไปแล้วก็เอาตัวนี้นะครับเป็นซิปเซตบลูทูธนะครับให้เอาตัวฟันตัวนี้นะครับให้ตรงกับด้านในนะครับ มันจะเข้าล็อกพอดีเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยฐานนะครับผม ฐานวางไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดล็อกอย่างนี้เลยนะครับโอเค ตอนนี้เราก็ใส่ซิปเซตบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยครับผมก่อนที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับให้เราไปโหลดแอปก่อนนะครับผม ตามที่เขาบอกมานี้ได้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาใน Google Play Store ก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับผมโอเคเราก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับก็จะให้กดคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วจะขึ้นหน้านี้นะครับผมให้เราคลิกคำว่า My Tool นะครับ นะครับมันบอกให้เปิดบลูทูธก่อนนะครับแล้วก็คลิกตกลงไปเลย โอเคนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยนะครับ สังเกตเห็นนะครับมันเชื่อมต่อแล้วไฟกระพริบแล้วนะครับ เราคลิกไปนี่นะครับตอนนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับหากใครยังไม่เจอก็คลิกบวกได้นะครับผมนี่ครับเรียกใช้เครื่องมือนะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างตอนนี้ผม จะเปิด soft start นะครับ เปิดเข้าไปเลยนะครับไฟก็จะแจ้งเตือนนะครับผม นะครับ หากผมปิด soft start นะครับ นะครับไม่มีนะครับผม และยังสามารถสั่งเปิดปิดไฟฉายได้เลยนะครับตัวไฟส่องนะครับ ตอนนี้ไฟออกปกตินะครับถ้าเกิดผมกดปิดก็คือจะดับเลยนะครับไฟไม่ออกนะครับ และยังสามารถดูแบตเตอรี่ได้ผ่านตรงจุดนี้ได้เลยนะครับผมนะครับที่แถบสีเขียวนะครับ ตั้งค่าความสว่างของไฟฉายได้นะครับ ของไฟส่องนะครับ ได้เลยนะครับผม การตั้งแค่นี้นะครับหรือว่าจะ reset เป็นเริ่มต้นจากโรงงานก็ได้นะครับ โอเคครับการเชื่อมต่อก็มีประมาณนี้ครับผมโอเคครับผมต่อมาเรามาดูฟังก์ชันปุ่มต่างๆของเจ้าตัว GDR สิบแปด วี สองร้อย ซี ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับปุ่มแดงตัวนี้นะครับเป็นตัวปุ่มปรับระดับนะครับความเร็วและอัตราการกระแทกนะครับผมจะมีสามระดับครับ ระดับที่หนึ่งก็หรือว่าระดับเบานะครับปานกลางและหนักสุดนะครับซึ่งสามตัวนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับทั้งความเร็วและอัตราการกระแทกนะครับผมตัวต่อมาครับปุ่มไฟนะครับผมสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับผม นะครับเปิดแล้ว สักพักก็จะดับไปเองนะครับส่วนการ soft start อะไรต่างๆก็สามารถเข้าไปปรับที่บลูทูธได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวเครื่องไม่มีให้ปรับนะครับมีปรับซ้ายขวาครับ ไปดูการใช้งานจริงกันเลยครับเดี๋ยวเราลองมายิงสกรูเลยครับผมเริ่มที่เกียร์หนึ่งกันก่อนนะครับหรือว่าระดับเบาสุดนะครับตัวนี้อัตราการกระแทกจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับส่วนความเร็วรอบจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม มาลองดูกันเลยครับ โอเคครับก็ยิงได้ไม่มีปัญหาครับผมต่อมามาดูที่ระดับที่สองครับหรือว่าระดับปานกลางนะครับผมตอนนี้อัตราการกระแทกจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับและความเร็วรอบจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมระดับปานกลางก็จะเหมาะสำหรับงานทั่วไปเลยครับเช่นการยิงไม้ยิงเหล็กได้หมดนะครับผมควบคุมง่ายครับ ตัวนี้ยิงไม้เนื้อแข็งนะครับผม โอเค โอเคครับ ต่อมามาดูที่ระดับงานหนักนะครับ หรือว่าระดับที่สามนะครับผม ตัวนี้ก็จะสูงสุด ซึ่งความเร็วรอบสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ และอัตราการกระแทกอยู่ที่ สี่พัน ครั้งต่อนาทีนะครับผม ระดับนี้ก็เป็นระดับงานหนักนะครับ เหมาะสำหรับการยิงสกรูอย่างนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็สกรูยาวพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการยิงลูกบล็อกต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะใช้ระดับนี้นะครับผม โอเคครับ มาทดสอบการยิงสกรูตัวนี้กันเลยครับ นะครับผม สบายครับ โอเคครับ ต่อมาเรามาดูการยิงสกรูเหล็กกันเลยครับผม ปลายสว่านนะครับ ยิงเหล็กเข้าไป แบบรวดเร็วครับตัวนี้ นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมกับเจ้า GDR สิบแปดV สองร้อย C ตัวนี้นะครับ เป็นสว่านไขควงขนาด สิบแปด โวลต์ที่มาพร้อมกับบลูทูธนะครับผม สามารถปรับฟังก์ชันต่างๆผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานยิงสกรูแบบไหนก็เอาอยู่ทุกงานครับ เพราะตัวนี้เป็นรุ่นงานหนักอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม หากสนใจสั่งซื้อก็สามารถคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ผมกรมรีวิวขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ